ใสเหมือนน้ำ เอาใส่น้ำทะเลไปฝาก เห็น layer ของของน้ำทะเลที่ใส น้ำทะเลที่ใสบริสุทธิ์มันต้องอย่างนี้ครับ คือไอ้ตื้นๆเนี่ยใสเหมือนน้ำจืดเลย แล้วไล่เฉดแบบ เขียวอ่อน เขียวเข้ม ฟ้าน้ำเงินเข้ม เป็นสีที่ไล่ตามความระดับความลึกของน้ำทะเลเนี่ยคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเกาะขามนะครับ เรามาลงที่ท่าเทียบเรือเสร็จปุ๊บเราก็ต้องจ่ายค่า ขึ้นเกาะนะครับ เนื่องจากเป็นเกาะส่วนตัวนะครับ คนละสองร้อยบาท นะครับ คนละสองร้อยก็จะได้ตั๋ว ticket แบบนี้สองร้อยบาท แล้วสามารถเอาไปแลก เครื่องดื่มได้หนึ่งขวดนะครับ ที่ซุ้มบาร์ตรงนั้น นะฮะ เป็นเกาะส่วนตัวที่สามารถข้ามมาจากเกาะหมากได้นะครับ น้ำทะเลใส ใส ทรายหาดขาวสะอาดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ว่ามันใสขนาดไหน เห็นไหมครับ เห็น layer ของของน้ำทะเลที่ใส น้ำทะเลที่ใสบริสุทธิ์มันต้องอย่างนี้ครับ คือไอ้ตื้นๆเนี่ยใสเหมือนน้ำจืดเลย แล้วไล่เฉดแบบ เขียวอ่อน เขียวเข้ม ฟ้าน้ำเงินเข้ม เป็นสีที่ไล่ตามความระดับความลึกของน้ำทะเลนะครับ แต่ว่าถ้าบอกว่าในระดับชายหาดที่ ถือว่าใสไหมก็ พูดเลยเลยครับว่า ความใสนี่เปรียบเทียบกับ ซิมิลัน ได้นะครับซิมิลัน ใสอย่างนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลองดูนะครับ ว่าใสขนาดที่ว่า <laughs> แทบจะเห็นลายนิ้วมือผมเลยนะครับ เฮ้ยคุณ คุณผู้ชมครับ สังเกตนะครับ หินกลุ่มก้อนตรงนี้นะครับ เป็นกลมๆกลมๆกลมๆตรงนั้นเนี่ย เป็นหินภูเขาไฟนะครับเป็นหินภูเขาไฟที่เขาบอกว่ามันอยู่ที่นี่มาเป็นพันๆปีแล้ว นะครับ เราจะเห็นพวก vlog vlogger ต่างๆนะครับปีนขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็ไปถ่ายรูปเซลฟี่กันซึ่ง ก็ต้องอาศัยรองเท้าที่ดีพอสมควรนะครับที่จะเดินไปตรงนั้นเพราะว่าหินมันคม ซึ่งสามารถเดินจากตรงนี้ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ไปถึงตรงนั้นได้ ประมาณ ห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตรนะ แต่บอกเลยว่า น้ำใส แดดบางๆ ลมเย็นเหมือนหน้าหนาวเลยนะครับ ผมไม่กล้าลงน้ำเพราะว่า มาทริปทะเลเกาะหมากรอบนี้นะ ลมแม่งหนาวเว้ย มันไม่แดด แดดมันแดดไม่ร้อน แต่ว่าลมมันหนาว นะ แล้วก็ความสงบครับ คือไฮไลท์ของที่นี่ อนาคตเขากำลังทำรีสอร์ทที่เกาะขามนะครับ แต่เพียงแต่ว่า รีสอร์ทสร้างเสร็จแล้ว แต่การขอใบอนุญาตในการที่จะ เปิดเป็นรีสอร์ทยังไม่ผ่านนะครับ เอ่อ ไต้กงเรือเล่าให้ฟังว่าเจ้าของที่มาซื้อเกาะขามที่นี่ สองร้อยล้านบาทนะครับ มีพื้นที่แค่ประมาณประมาณร้อยกว่าไร่นะฮะ เกือบสองร้อยนะครับ นะครับ แต่ว่าพอสร้างเสร็จปุ๊บ กระบวนการการขอใบอนุญาตไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ ระบบนิเวศและก็ธรรมชาตินะครับ ที่มันจะต้องสูญเสียไปนะครับ โอเค และที่นี่ก็คือเกาะขามนั่นเอง นะครับ อย่าพลาด
Ooh. Mm, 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 mm. Hey, hey. Mm, mm, mm. Baby เพียงสบตาใจบางหมดแล้วแค่ยิ้มส่งมา เธอมีคนคุยอยู่ไหม ก่อนนอนอยากบอกกันไหน ใครไหวก็ไปก่อนนะรักไม่ไหวและใจอ่อน
ใสเหมือนน้ำ
You know I can't move on วนอยู่อย่างนี้จนไม่ได้นอนอู้อาอู้อาคนอะไรทำไมฉันดื้อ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 อู้อาอู้อาเจอที่ไรว่าใจก็ดื้อดื้อดื้อว่างวานพี่หน่อย
เอาใส่น้ำทะเลไปฝาก
อยากเจอคำนั้นบ่อยๆได้ไหมว่างวานพี่หน่อย ได้รักคำนั้นคงดื้อดื้อดื้อ Yeah, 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 yeah. Ooh, oh, baby. Ooh.
ไม่ว่ามองมุมไหนเธอก็ ตอนสบตาเธอก็ Girl you make me
One word.
อยากจับมือเธอแบบ
ทั้งคืน
ให้เธอได้ทุกอย่างสำหรับเธอไม่มีคำว่าแพงให้รางวัลที่หนึ่งโดยที่เธอไม่ต้องแทงหลักเราไม่เลิก That's who I am you make me wanna be a better man ใครไหวก็ไป ก็น่ารักไม่ไหวและใจอ่อน